สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามเม้าท์ออนทัวร์เราจะพามาปล่อยใจที่คาเฟ่ในกรุงนะคะ เป็นคาเฟ่ชาเขียวค่ะ ksana คาเฟ่ซึ่งที่เนี่ยเขาให้บรรยากาศเหมือนมาอยู่ถ้ำเลย เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เราไปชมข้างในกันเลยค่ะ
ksana คาเฟ่ คาเฟ่เปิดใหม่อยู่ในตึกวันซิตี้เซ็นเตอร์ บรรยากาศภายในร้านเก๋มาก มันอยู่ถ้ำจิ๋วๆเลยล่ะค่ะ แถมพนักงานที่ร้านที่เนี่ยก็แนะนำเมนูชาเขียวอย่างละเอียดอีกด้วย สายคอนเทนต์อย่างเราจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ที่ร้านเราจะมีตัวมัทฉะนะคะให้เลือกอยู่ 2 เกรดค่ะ และก็เป็นโฮจิชะ 1 เกรด ตัวแรกโคชบีเป็นเกรดพิธีการค่ะ ตัวนี้จะทานง่ายกลมกล่อม จะได้ความเป็นอูมามิสาหร่ายค่อนข้างชัดเลยค่ะ ส่วนตัวที่ 2 จะติดขมปลายๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียม ตัวนี้จะได้ความเป็น nutty ถั่วๆนวลๆมันๆนิดนึงค่ะ ส่วนที่ 3 จะเป็นตัวโฮจิชะค่ะ ตัวนี้จะเป็นชาคั่วสีน้ำตาล จะมีความเป็นอโรมาค่อนข้างสูงเลย ขนมที่ร้านเราจะเป็นขนมดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะ มีส่วนผสมของถั่วแดงทั้ง 3 ตัวเลย ตัวนี้จะค่อนข้างจะหนึบๆนิดนึงค่ะ ตัวที่ 2 จะเป็นเจลลี่ยูสุ ตัวนี้สดชื่นเวลาทาน ส่วนตัวที่ 3 จะเป็นตัวโมจิไส้ถั่วแดงค่ะ
สายมัทฉะอย่างเราบอกเลยนะคะว่าพลาดไม่ได้เพราะว่าที่เนี่ยเขาทำถึงสุดๆไปเลย แถมขนมเขาเนี่ยยังอร่อยอีกด้วยค่ะ บรรยากาศในร้านไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ได้รูปสวยๆกลับบ้านแน่นอน
เอาเป็นว่าใครอยากได้รูปสวยๆ อย่าลืมแวะมาที่ ksana คาเฟ่กันนะคะ ที่นี่เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ติดกับ BTS เพลินจิต เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเปิดทุกวันเวลา 8 โมงถึง 6 โมงครึ่งค่ะ เอาล่ะ วันนี้มาดามเม้าท์ขอตัวลาไปก่อน EP หน้ามาดามเม้าท์จะพาไปทัวร์ที่ไหน อย่าลืมติดตามมาดามเม้าท์ออนทัวร์ทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ